โอเคครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเลยไซทีนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Bleach Brave Souls กันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับมาอธิบายนะครับเกี่ยวกับกิจกรรมนะครับผมที่ได้ตั๋วละคร ห้า ดาวนะครับ ตรงนี้เนาะตรงคำสั่งนะครับ ที่อยู่ในเรื่องของอีเวนต์นะครับ เราจะได้ตั๋ว ห้า ดาวนะตรงนี้นะครับ ก็จาก Broadcast นะครับ ก็ต้องทำภารกิจนะครับ โดยการเราจะต้องเล่น หนึ่งพัน ครั้งนะ แต่ว่าตรงนี้นะครับจะมีเงื่อนไขอยู่ก็คือเราต้องเล่นคนเดียวนะ เป็น quest คนเดียว co-op จะไม่ได้นะครับ และตัวที่เราจะใช้นะครับ ต้องเป็นตัวละคร ควินซี่นะครับผมเท่านั้นนะครับ ถึงจะได้ quest ตรงนี้นะ ซึ่งในการเล่นบางครั้งเนี่ยนะครับ มันก็จะได้ของรางวัลเรื่อยๆด้วยนะ นี่ครับอย่างตอนนี้ผม เอ่อผ่านไปแล้วนะครับ ประมาณ ห้าร้อยห้าสิบสี่เนาะตรงนี้นะ จะเห็นว่า ห้าร้อยห้าสิบสี่ นะ ก็จะได้พวกน้ำหอมใหญ่พวกของอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ หรือว่าเราจะใช้ตัวที่เขาแนะนำก็มีบอกเหมือนกันนะครับ ก็จะมีพวกแกมมี่นะเขาประกาศเข้ามาตรงประกาศก็ได้นะ ตรงนี้เขาจะมีตัวละครแนะนำอยู่เหมือนกันนะ ถ้าเกิดใครไม่รู้ว่าจะใช้ตัวอะไร แต่ว่าถ้าเกิดเราคัดกรองนะครับ ตัวละครเป็นควินซี่ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ เอาไม่ใช่นี้ <laughs> อ่าอยู่หน้าที่สองนะครับ นี่นะครับ ก็มันจะเป็นกิจกรรมตรงนี้นะครับ เป็น Broadcast ตรงนี้นะที่อ่าของควินซี่เนาะเห็นไหมนะครับ กิจกรรมก็จะมีของแจกมาเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ ซึ่งตัวละครที่เขาให้แนะนำเนี่ยก็จะมีในเรื่องของตัวแคนดิสแกรมมี่นะครับแบมบี้เอ็กต้านะครับไมคูลินมินิน่าคุโรสกิอ่าคุโรสกิมาซากินะครับผมก็คือแม่จิโกะแล้วก็อิชิดะอูริวรวมกับฉางดูด้วยนะครับ อืม ก็จะมีแปดตัวละครตรงนี้นะ หรือเราไม่ต้องสนใจตรงนี้ก็ได้นะ ไม่ต้องดูหรอกนะครับ มาคัดกรองเองว่าเฮ้ยเรามีตัวอะไรบ้างนะครับ ในสังกัดของควินซี่นะครับ นี่เยอะแยะนะครับ นี่นะครับ ก็ถ้าเกิดใครมีก็จัดไปน่าจะมีทุกคนแหละนะครับ ไม่น่าจะหายากกันนะครับ ก็ตรงนี้ก็มาอธิบายให้เพื่อนๆเข้าใจแล้วกันเนาะเผื่อแบบเออเห็นเป็น quest ว่าต้องเล่นพันครั้งก็ตัวอะไรลงเล่นก็ได้นี่ไม่ได้นะ ต้องเป็นตัวละครควินซี่แล้วก็ต้องเล่นในโหมดของคนเดียวนะ เล่น co-op ก็ไม่ได้ quest นะครับ ตรงนี้ก็มาบอกกันนะครับอ่ะสำหรับใครที่ยังไม่รู้ก็น่าจะเข้าใจกันแล้วเนาะนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะฝากกดไลค์กดติดตามใจกันด้วยนะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ